สวัสดีเพื่อนทุกคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูข่าวของ Shiba Inu กัน เขาบอกว่า BitPay เนี่ยจับมือกับหุ้นส่วน 4 ราย ดันเหรียญ Shiba Inu สู่ตัวกลางการชำระเงินระดับโลก คาดคนใช้หลายล้านคนก็จะบอกว่านี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดี เพิ่มขึ้นมาอีกข่าวหนึ่งสำหรับ Shiba Inu แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปฟังกันนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดไลค์กับช่อง crypto เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto โอเค ถ้ากดไลค์แล้วเราไปเริ่มกันได้เลย เขาได้กล่าวว่าการชำระเงินด้วย Shiba Inu นั้นอาจจะแผ่ไปสู่ผู้ใช้อีกหลายล้านทั่วโลก เนื่องจากทางผู้ให้บริการชำระเงินด้วย crypto อย่าง BitPay เนี่ยก็ได้เพิ่ม partner เข้ามาอีก 4 เจ้า ซึ่งทาง BitPay partner ว่าประกอบไปด้วยเว็บเทรดเนี่ยก็ 2 เจ้า แล้วก็ผู้ให้บริการ Wallet อีก 2 เจ้าที่เข้ามาเป็น partner ซึ่งประกอบไปด้วยเว็บเทรดของ Bitso แล้วก็ Bitstamp ผู้ให้บริการ Wallet H และก็ Gauda นั่นเอง Bitso แล้วก็ Bitstamp เนี่ยเป็นเว็บเทรด crypto ชั้นนำที่ก่อตั้งขึ้นในเม็กซิโก แล้วก็ลักเซมเบิร์กตามลำดับ นั้นตั้งแต่มีผู้ใช้ทั่วโลกกว่า 4 ล้านราย และเขาก็ยังได้กล่าวว่านอกจาก partner รายใหม่ 2 เจ้านี้แล้ว Blockchain Wallet ยังได้มีการนำเอาโปรโตคอล BitPay มาใช้ซึ่งเป็น Wallet ภายใต้การดูแลของตัวเองที่ใหญ่ที่สุดในโลกโปรโตคอลการชำระเงินของ BitPay ยังเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติสำหรับการใช้ซื้อสินค้าในร้านค้าและก็ออนไลน์กับผู้คนมากกว่า 600,000 ราย ก็จะบอกว่านี่ก็เป็น ข่าวสารที่เอามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้พิจารณา เป็นข่าวที่ดีข่าวหนึ่งสำหรับ Shiba Inu และในขณะนี้มีหลายธุรกิจที่ยอมรับการชำระเงินเป็น crypto ผ่าน BitPay และ รับการชำระจากผู้ใช้ crypto กว่า 200 ล้านคนตั้งแต่ที่ได้มีการเปิดตัว BitPay ได้มีวงเงินในการชำระเงินสูงกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์จากธุรกิจนับหมื่นทั่วโลก นี่ก็เป็นข่าวสารอีกข่าวหนึ่งที่ให้เพื่อนๆเนี่ยก็ได้กลับไปวิเคราะห์หรือว่ากลับไปพิจารณา และเขาก็ได้กล่าวว่า BitPay นั้นเริ่มให้การสนับสนุนเหรียญการชำระด้วยเหรียญ Shiba Inu อย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2021 ซึ่งอนุญาตให้ใช้ ชิบะกับร้านค้า BitPay หลายร้อยแห่งที่ยอมรับ Shiba Inu ก็จะบอกว่า Shiba Inu เนี่ยก็เริ่มมีการยอมรับมากขึ้นหรือว่าเริ่มมีสถาบัน ต่างๆเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามามากขึ้น ก็อาจจะเป็นข่าวดีของ Shiba Inu ในอนาคตก็เป็นได้อันนี้ก็ไม่มีใครทราบก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะกลับไปพิจารณาหรือกลับไปวิเคราะห์กันอีกทีได้ เรามาดูข่าวหนึ่งก็บอกว่า CEO ของ Celsius คาดว่าราคาของ Bitcoin และก็ Ethereum เนี่ยจะพุ่งทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ในปีนี้ อเล็ก แม็กชิงกี CEO ของแพลตฟอร์มกู้ยืม crypto แบบ Centralized ได้ให้คำพยากรณ์ใหม่ว่าราคาของเหรียญ crypto เบอร์หนึ่งของโลกอย่าง Bitcoin หรือ BTC นั้นจะพุ่งทำจุดเป็นประวัติการณ์ใหม่ในปีนี้ เช่นเดียวกับ Ethereum ซึ่งเป็นเหรียญ crypto อันดับ 2 รองลงมา นี่ก็เป็นการพยากรณ์ของเขาว่ามันอาจจะไปถึงในปีนี้ มันจะไปถึงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบ ไม่มีใครทราบก็ เพื่อนๆก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า Bitcoin นั้นจะไปถึงหรือเปล่า อันนี้ก็การลงทุนมีความเสี่ยง เพื่อนๆก็สามารถที่จะหาความรู้เพิ่มเติมจากเว็บไซต์อื่น หรือว่าจากแหล่งข่าวอื่นๆ เพื่อเอามาวิเคราะห์หรือเอามาพิจารณากันอีกที และเขาก็ได้กล่าวว่า Bitcoin ได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งที่ระดับ 33,000 ดอลลาร์เมื่อช่วงต้นปีนี้ และการซื้อ Bitcoin ของ Terra เพื่อนำมาใช้เป็นเงินทุนสำรองให้กับเหรียญ Stablecoin นั้นจะเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญในการขับเคลื่อนราคาให้กับ Bitcoin ตามความเห็นของเขาแล้ว เขากล่าวว่าหากนักลงทุนรายย่อยเริ่มก้าวเข้ามาในตลาดอีกครั้งหนึ่ง เราจะไม่เห็นราคาต่ำสุดที่ต่ำไปกว่าครั้งก่อน แต่เราจะได้เห็นจุดสูงสุดใหม่แทน และเขาก็ได้กล่าวเสริมอีกว่ามันอาจต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะถึงจุดสูงสุดใหม่ แต่ผมยังคงคาดหวังว่า Bitcoin จะสามารถยืนเหนือระดับที่ 60,000 ภายในปีนี้พร้อมกับ Ethereum ที่ราคา 4,500 นี่ก็เป็นการพยากรณ์หรือว่าการคาดเดาเขาว่ามันอาจจะไปถึง แต่จะไปถึงหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า